สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเมล็ดลูกเดือยนะครับ นี่คือที่เราเคยทำการปลูกไว้เรียบร้อยนะครับ นี่เก็บพันธุ์ไว้มาปีนี้เราก็จะมาปลูกอีกนะครับ ทำของหวานก็อร่อยนะครับ เมล็ดของมัน นะเราไปดูกันนะครับ นี่คือถ่ายไว้เรียบร้อย นะครับ เราจะทำสคริปต์นี้ทำคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ถึงการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็เพื่อนๆก็คอยๆติดตามดูเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ นี่คือเราทำหลักทำเชือกไว้นะครับ เพื่อความแนวตรงนะครับ อ่าเราจะได้ปลูกเป็นแนวเป็นแถวนะครับ ระยะห่างของมันก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบเซนอ่าเจ็ดสิบเซนก็ได้ครับ คือความห่างของต้นนะครับ เมล็ดที่เราใส่เข้าไปก็ประมาณหลุมนึงก็ สามถึงสี่เมล็ดนะครับ พันธุ์พืชของเรา วันนี้ก็เป็นวันดีด้วยครับ วันพืชมงคล ก็เลยเริ่มขอโอกาสนะครับ ฤกษ์งามยามดี นะครับเอามาปลูกให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วคอยติดตามรับชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ